ภายในซอยบางปลาซอยแปดนะครับบางปลาซอยแปดในพื้นที่ของสภ.บางพลี นะครับในขณะนี้ เกิดเหตุเพลิงไหม้โรงงานขนาดใหญ่ในซอยบางปลาซอยแปดนะครับซอยบางปลาซอยที่แปดขณะนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้ โรงงานขนาดใหญ่ นะครับซึ่งเดี๋ยวถึงที่เกิดเหตุแล้วจะหาข้อมูลในเรื่องของประปาหัวแดง และแหล่งน้ำธรรมชาติให้ขณะนี้พบกลุ่มควัน สีดำจำนวนมาก เบื้องต้นนะครับลักษณะเป็นโรงงาน ผลิตล้อแม็กนะครับ แสงเพลิงอยู่ที่ชั้นสอง นะครับแสงเพลิงอยู่ที่ ชั้นสองของตัว โรงงาน ถังแก๊สอยู่โซนนู้น
น้ำมาเลยน้ำมาได้เลย นี่สายใครหัวฉีดใคร
ได้ไม่ไม่ของเทวะครับบางปลา